ท่านผู้ชมฮะกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานล่าสุดเขาเพิ่งเปิดตัวโครงการจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงานและให้บริการรับคำขอและการแจ้งการทำงานของคนต่างด้าว Outsourcing Service นะครับโดยระบบ e-work permit และศูนย์บริการกว่า 40 แห่งทั่วประเทศนะครับซึ่งนายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานท่านบอกนะครับว่าโครงการนี้ฮะ Outsourcing Service รวดเร็วทันสมัยโปร่งใสตรวจสอบได้จะช่วยลดขั้นตอน และลดระยะเวลาการดำเนินการทำให้การยื่นขอใบอนุญาตทำงานเนี่ยรวดเร็วถูกต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะก็ใช้ระบบนี้แหละฮะ e-work permit เข้ามาใช้ทำให้ผู้ประกอบการและคนต่างด้าวเนี่ยเวลาเขามาทำงานในบ้านเราเนาะแล้วเขาจะไปต่อใบอนุญาตเขาสามารถยื่นคำขอผ่านออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับเป็นการอำนวยความสะดวกเนาะแล้วก็ลดข้อจำกัดด้านเวลาและสถานที่นะครับและจัดตั้งศูนย์บริการเคลื่อนที่อีก 8 หน่วยเพื่อจะได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ต่างๆด้วยครับนอกจากนี้ระบบยังรองรับการยืนยันอัตลักษณ์บุคคลด้วยการบันทึกลายนิ้วมือและสแกนม่านตานะครับจะได้สร้างความมั่นใจในความถูกต้องและโปร่งใสด้วยนะครับสำหรับโครงการจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงานและให้บริการรับคำขอและการแจ้งการทำงานของคนต่างด้าว Outsourcing Service เนี่ยถือว่าเป็นก้าวสำคัญเลยฮะในการปฏิรูปภาครัฐสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงฮะจะไปช่วยเสริมประสิทธิภาพในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวส่งผลดีต่อภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ
การจัดงานจะทำหน้าที่ในเรื่องของการกำกับในเรื่องของระเบียบกฎเกณฑ์กติกาเท่านั้นเองแล้วก็ผ่องถ่ายให้กับภาคเอกชนเข้ามาดำเนินการแทนซึ่งเมื่อเอกชนเข้ามาดำเนินการแล้วจะเกิดความชัดเจนทั้งในเรื่องของความรวดเร็วนะฮะความทันสมัยนะครับความโปร่งใสแล้วก็ในทุกขั้นตอนสามารถตรวจสอบการดำเนินการต่างๆได้นักลงทุนเนี่ยนะครับสามารถทราบได้เลยว่าเขาจะมาลงทุนในประเทศไทยแล้วเนี่ยจะนำผู้บริหารระดับสูงเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้นจะได้รับอนุญาตให้ทำงาน ทันทีหรือไม่นะนั้นก็เกิดความชัดเจนนะฮะแล้วก็จะทำให้ขีดความสามารถของการแข่งขันของประเทศไทยในกับนานาประเทศเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น